สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปรอดหรือไม่รอดอีกแล้วนะ วันนี้จะมาลอง cushion blush ที่ดูกันนะคะ เป็นของแบรนด์ ODBO นะคะ ซื้อมาทั้งหมด สาม สีเลยนะ อันนี้ซื้อจากร้านแถวบ้าน ร้านมาดามลิลลี่นะคะ อันนี้มันขายกล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ จริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าซื้อมา สาม สีพอนะ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะกว่านี้ก็คงแบบมันก็หลายบาทแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดด้วยไหมนะคะ ก็มี สาม สีด้วยกัน มีสี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าผิวแทนลิกจะใช้สีไหนได้บ้างนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ cushion brush ยี่ห้อนี้นะคะ รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูทีสีแล้วกันนะคะ ก็สีแรกเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ จริงๆเขาน่าจะทำแบบว่าลายสีให้มันแตกต่างหน่อยเนาะ เพราะว่าดูดิ มันแยกไม่ออกเลยเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะแต่ว่ามันจะมีบอกเบอร์ตรงเนี้ย มันจะมีบอกเบอร์ไว้นะคะ ว่าเบอร์อะไรนะโอ้ยมี refill ให้ด้วย เดี๋ยวเราดู refill ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูสีอะไรดีกว่าแล้วกันว่าสีเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่มันจะเป็นสีอย่างนี้ สีนี้ดูสวยดีนะ ถ้ามองอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตลับเขาดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง ตลับน่ารักดีอะทุกคน ขนาดมันแบบกระทัดรัดนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ พับก็เหมือนเดิมนะคะ ชึบ อันนี้คือสี ศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดู นี่ให้ดูฟองน้ำ มันค่อนข้างจะแน่นเลยนะ แล้วก็ อันนี้คือสีที่ได้นะคะ ต้องกด ต้องกดหน่อยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากดไม่ไม่ลึกมันก็จะไม่ค่อยได้สีอะไร นี่นะคะ อันนี้คือสี ศูนย์สอง สวอตออกมา สวยดีนะ มันเป็นสีที่ มันเป็นแบบส้มๆ แล้วก็อมชมพูนิดนึงอะทุกคน เนื้อก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ มันจะไม่ใช่แบบว่าเป็น cushion เนื้อน้ำ มันจะเป็นอารมณ์แบบครีมครีมนิดนึง แล้วก็ไม่ได้ matte นะคะ แล้วก็ไม่ได้ฉ่ำน้ำอะไรนะ แต่เรียกว่าสีนี้น่าจะรอดนะ เพราะว่ามันเป็นสีออกส้มอมชมพูนะคะ สีสวยอะ มันอารมณ์เหมือนเป็นบลัชเนื้อครีมเลยอะแล้วก็มันไม่ได้ matte เกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความวาวอะไรมากนะ เห็นไหม สวยอะกลิ่นน้ำหอมเขาค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แพ้น้ำหอมก็ไม่แนะนำนะคะ ให้หลีกเลี่ยงดีกว่า มันให้สีที่แบบว่าไม่ได้เข้มเกินไป แล้วก็เป็นสีแบบดูเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเวลาที่กดไปเนี่ย มันก็จะให้สีแบบพอดีพอดีอะค่ะ ไม่ได้เข้มเกินไปนะ อืม นี่นะคะ อันนี้คือสี ศูนย์สอง นะ สีนี้ให้รอดไปเลยนะคะ ทาแล้วสวยดีอะมันจะเป็นแบบออกแนวส้มอมชมพูนิดนึงนะคะ อันนี้ลิคิดว่าทุกสีผิวทาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเบอร์ศูนย์สี่จะเป็นยังไงบ้าง มี refill ให้เหมือนเดิมนะ ดูอันนี้เลยละกัน อู้ สีนี้ก็สวย สีนี้มันจะเป็นสีออก ชมพูอมส้มอะค่ะ แล้วก็เข้มกว่าเบอร์ศูนย์สองหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทากันดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวอตให้ดูก่อน สวอตให้ดูก่อน ลืมไปเลย ลืมไปเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นสี อ้าว ไม่ออก โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็น ชมพูอมส้มนะคะ แล้วก็เป็นสีที่เข้มกว่าสีศูนย์สองเมื่อกี้นะ เฮ้ย สีนี้ก็สวยอะทุกคน เออ โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองที่หน้ากันดีกว่านะคะ อุ้ย สีนี้ก็สวย สีนี้สวยอะชอบชอบ คิดว่าทุกสีผิวใช้ได้เลยอะเพราะว่าขนาดลิกยังใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ มันไม่ได้ให้สีแบบเข้มจัดจ้านในครั้งแรกค่ะ เราสามารถที่จะแบบบิ้วให้มันแบบอ่อนลงได้ แล้วก็เนี่ยสามารถ blend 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 ให้มันดูกลมกลืนกับผิวเนาะ แต่ว่ากลิ่นน้ำหอมมันค่อนข้างจะแรงเหมือนกับว่าตามสไตล์ของแบรนด์นี้อะสไตล์ของ ODBO Sivanna อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นน้ำหอมจะค่อนข้างฉุนหน่อยนะคะ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่าลิใช้แล้วไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ย ขอนิดนึง ชอบสีนี้อะสวย อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเบอร์ศูนย์สี่ สวยจังเลย ชอบ ชอบสีนี้ เออ รู้สึกแบบว่า เออ เราเสียตังค์แล้ว แล้วเราได้ของที่เรามีความสุขอะเราใช้แล้วเราแบบเฮ้ย รู้สึกว่ามันฟิน มีความสุข รู้สึกว่า เออ ก็ไม่เสียดายเงินที่ซื้อไปนะคะ เพราะตอนแรกก็แบบ มีความคิดอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย อันละร้อยเก้าเก้า ซื้อไปสามอัน แล้วถ้าเกิดมันใช้แล้วมันไม่โอเคจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่า เฮ้ย รอดนะคะ เนี่ย สีนี้ก็รอดนะคะ เบอร์ศูนย์สี่ ให้รอดไปเลย มันสวยมาก ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกสีหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเบอร์ศูนย์ห้านะ ตึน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  เฮ้ย สีนี้ก็สวยอะ มันดูแบบว่าเป็นชมพูนูสุภาพอะทุกคน เออเออเออมา เดี๋ยวลองกันดีกว่านะคะ ไม่เคยตื่นเต้นอะไรกับ cushion ของ ODBO เลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่า เออ เราซื้อมาแล้วเราไม่ผิดหวังนะ เออ เดี๋ยวสวอตให้ดูก่อน ลืมอีกแล้ว อ่ะ นี่นะคะ อ้าว มันไม่ค่อยออก ต้องกดลึกๆหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อ cushion มันอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นสีออกส้มนมหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นโทนสุภาพสุภาพนะ สีไม่จัดเกินไปนะคะ สีนี้ก็จะดูแบบชมพูขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าสองสีที่ผ่านมามันจะออกชมพูส้ม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบเป็นชมพูมากกว่านิดนึง แต่ว่าจะมีแบบว่าอมส้มนิดนึงนะคะ สีนี้ก็จะซอฟต์ๆหน่อยนะ แต่เอาจริงๆนะมันก็แบบดูไม่ค่อยต่างกันมากไหมอะสามสีอะรู้สึกว่ามันก็ต่างกันแค่ เอ่อ สีหนึ่งดูแบบเข้มขึ้นมาหน่อย <laughs> อีกสีหนึ่งจะอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่นะคะก็คือสีศูนย์ห้านะคะ สีนี้ก็รอดนะคะลิคิดว่าทุกสีผิวทาได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบโทนสุภาพไม่ได้จัดจ้านเกินไปนะ สรุปนะคะว่าเป็น cushion ที่ผิวแทนใช้แล้วรอดนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกสีผิวก็ใช้ได้นะคะ แล้วลิรู้สึกว่าเนื้อ cushion มันเป็นเนื้อที่มันไม่ได้แบบฉ่ำน้ำเกินไป คนผิวมันก็ใช้ได้เห็นปะเนี่ย มันไม่ได้ฉ่ำน้ำเกินไปแล้วก็มันทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เป็นคราบด้วยนะ แล้วก็มันเป็นเหมือนที่ที่เขาบอกเลยอ่ะเขาบอกว่ามันเป็น cushion brush ที่ช่วยขับสีผิวให้ดูสว่างใส ซึ่งลิรู้สึกงั้นจริงๆนะ รู้สึกว่าทั้งสามสีอ่ะเขาทำมาแล้วพอเราใช้รู้สึกว่าหน้าเรามันดูกระจ่างใสดูเปล่งปลั่งขึ้นนะ ดูสดใสขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะซื้อมาลองดีไหม แนะนำเลยนะลิกว่ามันคุ้มนะ เพราะว่า ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแบบมี refill ด้วย แล้วลิกรู้สึกว่าลิกชอบกว่า cushion โปเกมอนอีกอะเออเอาจริงๆคือแบบชอบกว่ามากอะแล้วเนื้อมันโอเคมาก ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ cushion brush ของ ODBO รุ่นนี้นะคะ รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลย หรือว่าจะไปคุยกับลิกที่ Facebook และ Instagram นะคะ ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga นะคะ มีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำให้ทำคลิปอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ทางเพจของลิกก็จะมีกิจกรรมแจกทุกเดือนนะคะ เพราะว่าบางทีแบรนด์ส่งของมาให้อย่างลิป blush on อะไรเงี้ยแล้วคือลิกใช้ไม่ทัน แล้วก็มันจะมีพวก cushion ด้วยอะไรเงี้ย คือบางทีสีผิวไม่เข้ากับตัวเองก็จะมีมาแจกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีของที่โละนะคะ เป็นของที่ลิกซื้อมาเองนะคะ เป็นพวกเครื่องสำอาง เสื้อผ้าอะไรเงี้ย เพราะบางทีลิกซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ทัน แล้วคือบางทีมันก็มีหลายสี เลยคิดว่าเอามาขายถูกๆดีกว่านะคะ ทุกอย่างเป็นของแท้หมดเลยนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมีมาโละแน่นอนนะคะ ก็วันนี้เราขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ซื้อมาแล้วคือมันเป็นสีเดียวกันนะทุกคน มันมีสีหนึ่งเบอร์ศูนย์สอง ลิกก็ว่าทำไมเมื่อกี้ลิกทาที่แก้มแล้วทำไมรู้สึกว่าสีมันเหมือนกันจังเลยไม่เห็นจะแตกต่างเลยนะ คือซื้อสีศูนย์สองมาเหมือนกันเดะเลยนะ ด้านหลังก็คือเป็นเบอร์ศูนย์สองเหมือนกัน เฮ้ยแสดงว่าเราก็ซื้อสีซ้ำมาอีกแล้วดิ ถ้าบอกว่า ซื้อบัตรมาได้ได้เออได้แค่สองสีเองนะ อันนี้คือศูนย์สี่เห็นปะคะเนี่ยมันมันคือคนละเบอร์หน้ากล่องอะคนละเบอร์ แต่ว่า เพิ่งมาสังเกตดูนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ก็คือ เบอร์เดียวกันสองอันนะ เฮ้ย